กุ๊บกิ๊บ" รีวิว มีแฟนเป็นคนจีนได้อะไร แต่ละข้ออ่านแล้วอิจฉาเลย ถึงแม้จะต้องเลี้ยงลูกคนเดียวในช่วงที่บี้ทัศภาคต้องบินไปทำงานที่ต่างประเทศ แต่กุ๊บกิ๊บ สุมนทิพย์ก็ไม่ได้ย่อท้อแถมยังทำหน้าที่แม่ของลูกที่ดี และภรรยาที่น่ารักคอยช่วย support สามีอยู่ตลอดเวลา ล่าสุดกุ๊บกิ๊บก็ได้อัดคลิปรีวิวสามีโดยตั้งชื่อหัวข้อไว้ว่าฉันมีแฟนเป็นคนจีนได้อะไร ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เขียนออกมาเป็นข้อข้อโดยมีทั้งหมด 7 ข้อด้วย เมื่อได้อ่านแล้วบอกเลยว่าแอบอิจฉาสุดๆ เลยจ้า ฉันมีแฟนเป็นคนจีนได้อะไร เซอร์ไพรส์เก่ง หล่อ สูง ขาวเหมือนพระเอกซีรีส์ ชอบให้แต่สิ่งที่ดีที่สุด ภรรยาต้องเหนื่อยน้อยที่สุดไม่ชอบให้ลำบาก ใส่ใจรายละเอียดและเรื่องเล็กๆ น้อยๆ รักครอบครัวภรรยากับลูกมาก่อนเสมอ เอาใจเก่ง ดูแลดีคลั่งรักกวนประสาท ตลกมากบ้าบอขี้แกล้งจบการอวดหลัว